จัด Civic FC ตามคำเรียกร้องมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะบอกเลยว่า คันนี้ได้ตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มเลยปี สองพันสิบเก้า สีน้ำเงิน ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ คันนี้ราคาแพรเปิดอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมี Honda Lane Watch ให้พร้อมเลย ฟังก์ชันคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ใช้เอกสารง่ายๆเพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถใครสนใจนะ ติดต่อสอบถามแพรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ เราไปดูรายละเอียดตัวรถกัน เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยสำหรับคันนี้นะต้องบอกว่าได้ไฟ Daytime Running Light ให้สวยๆแบบนี้ สปอตไลท์คู่หน้ามีมาพร้อมและตัวปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้ว แต่งกันชนเป็นขอบคิ้วโครเมียมให้เรียบร้อยเลย ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันสวยๆ กระจังหน้าเป็นโครเมียมชัดเจน เงาๆแบบนี้เลย สีสันสวยงามบอกเลยว่าดูแลมาอย่างดีได้เป็นสีนำเงินนำทองเข้าบ้านได้แน่นอน เราไปต่อกันที่ในส่วนของด้านข้างกัน และสำหรับด้านข้างคันนี้นะมาพร้อมกับ Honda Lane Watch ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แบบนี้เลย กระจกมองข้างได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะ ล้อแม็กอลอยเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก สวยๆแบบนี้ พร้อมกับดิสเบรกให้สี่ล้อกันไปเลยทีเดียว มือเปิดต้องบอกว่าได้เป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานมี Smart Entry ให้พร้อมเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบคันกันไปก่อนนะครับ ผิวพรรณบอกเลยว่าสีสวยจัดเต็มแบบเงาเงาให้แบบนี้เลย โฉม Civic FC นะ ไฟท้ายได้เป็นแบบตัว แอล อี ดี แบบนี้นะ หลอดไฟสวยๆ เป็นตัว C ตัวโคมไม่มีแตกไม่มีร้าว สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมด และที่สำคัญชุดแต่งตรงกันชนมีไฟทับทิมให้ และมีโครเมียมที่กันชนหลังมาให้พร้อมเลย กล้อง built-in ให้จากโรงงานแบบนี้ โลโก้ชัดเจน ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้พร้อมเลย และมีกระจกไล่ฝ้าให้พร้อม มาต่อกันที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างเลยสำหรับตัวนี้นะต้องบอกว่ามาพร้อมกับไฟส่องสว่างไฟป้ายแบบนี้นะนี่ แล้วดูเปิดท้ายขึ้นมา ที่เก็บสัมภาระกว้างเลย สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เยอะเลย และดูนะรอยซีลทุกอย่างนะ รอยอาร์ครอยแต้ม คิว ซี โรงงานพร้อมเลย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต้องบอกว่ามีมาให้ครบแบบนี้ และยางอะไหล่อยู่สมบูรณ์พร้อม รอยซีลทางมะพร้าวนะ เดิมๆ สวยๆ แบบนี้ การันตีตัวรถและไม่เคยติดแก๊สมาก่อนด้วย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ต่อกันที่ออปชั่นฝั่งคนขับเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนสำหรับตัวนี้นะ แผงประตูได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน เป็นแบบปรับออโต้คู่เลย แล้วก็ด้านหลังเป็นปรับไฟฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัว ล็อกกระจกนะครับ ไม่ให้ใช้งานได้จากตัวกระจกเองนะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกมีมาให้พร้อม กระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้า แผงประตูเนี่ยเป็นบุด้วยหนังแบบนี้เลย และกุญแจต้องบอกว่าเป็นแบบ smart keyless แบบนี้นะ นี่ สามารถสั่งเปิดท้ายได้จากกุญแจด้วย ฝาท้ายนี่สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ มีลำโพงมาให้ นี่พร้อมเลยแบบนี้นะ ออปชั่นเป็น Engine Start ให้แบบนี้ พวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control ให้ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นหุ้มหนังนะ เดินได้สวยๆแบบนี้เลย เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล และมาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch นะ นี่ใส่ ไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ Lane Watch ทำงานภาพคมชัดสวยๆเลย คันนี้เปลี่ยนเป็นจอมาให้เป็นจอ Android นะ เรามาดูในส่วนของออปชันกัน ได้เป็นจอ Android นี่ ใช้งานง่ายเลย ความละเอียดคมชัด ตกแต่งมาให้เรียบร้อยดูในส่วนของตัวกล้องนะ สำหรับกล้องตัวนี้นะ ต้องบอกว่าได้ปรับมุมมองได้ นี่ดูแบบว่ากว้างๆแบบนี้เลย และดู ระยะใกล้ ครบ ภาพความคมชัดดีและมีเส้นนำสายตาให้ด้วยตอนนี้เนี่ย ตัวเส้นนำสายตาเอียงเพราะว่าล้อเราเลี้ยวอยู่นะครับ ตัวนี้จะเลี้ยวตามล้อเลยเนี่ยแบบนี้นะ เป็นไง เลี้ยวตามเลย แอร์ได้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้ และดูตัวเกียร์นะ เป็นเกียร์ออโต้มีเบรกมือไฟฟ้าให้พร้อมเลย และตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้มีครบเลย Power Outlet มีให้นะครับ อยู่ตรงเก๊ะด้านล่างนะ คอนโซลสวยๆ สามารถใส่แก้วน้ำวางของได้เป็นเก๊ะ สามารถเลื่อนเป็นที่วางแขนได้ด้วย มีพอร์ต ยู เอส บี ให้ตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งพอร์ตนะ ซ่อนไว้ให้ครบเลย ตัวเบาะก็เช่นกัน เป็นตัวเบาะที่ดีไซน์สวยนั่งสบายเลย เป็นเบาะหนังสภาพดีแบบนี้ และดูด้านหลังต้องบอกว่ากว้างๆเลย มีที่พักแขนให้พร้อม กว้างขวางมาก ฝ้าเพดานไร้ตำหนิ ไม่มีรอยเจิม ตัวกระจก ตัวนี้ต้องบอกว่า ตัวไฟส่องสว่างนะตัวนี้พร้อมๆแบบนี้เลย และที่ม่านบังแดดตัวนี้มีเป็นกระจกให้นะครับ สมบูรณ์ไม่มีอะไรแตกหักนะ ใครที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย ต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเครื่อง วีเทค นะ เครื่องเดินเรียบเลย แอร์เย็นจนหนาวเลยแบบนี้นี่ดูจับเป็นไอน้ำแบบนี้เลยนะ รถพร้อมใช้ดูโครงสร้างนะ รอยเชื่อมระหว่างตัวถัง เบ้าโช้ครอยซีลทุกอย่างนะ สวยๆ พร้อมๆเลย เบรก เอ บี เอส มีมาให้ครบคัน รอยแต้ม คิว ซี โรงงานทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดเลย นี่ ใครได้ไปบอกเลยว่าพร้อมใช้งานเลยสำหรับตัว Honda Civic FC คันนี้นะครับ และสำหรับคันนี้นะแพรย้ำเลยว่าได้เป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวปี สองพันสิบเก้า โฉม Minor Change ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าสนใจ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียงแค่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย เครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ใครสนใจติดต่อสอบถามแพรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ สามารถนัดดูรถกับแพรได้ทุกวันเลย พิกัดคือมินบุรีนะครับ กรุงเทพใครสนใจทักหาแพรได้เลย ขอบคุณครับ